นายกเศรษฐาประกาศวิสัยทัศน์สำคัญ 8 ด้านหลัก จุดพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่งนะครับ โดยมุ่งเป้าพัฒนาประเทศไทยให้กลายเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลก ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืน ครอบคลุมทั้งการท่องเที่ยว การรักษาพยาบาลและสุขภาพ อาหาร การบิน การผลิตยานยนต์แห่งอนาคต เทคโนโลยีและการเงินนะครับ ซึ่งทางนายกเศรษฐาตั้งเป้าให้ประเทศไทยก้าวเป็นที่หนึ่งของภูมิภาค ด้วยข้อได้เปรียบของประเทศไทยทั้งด้านทรัพยากรธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยว ภูมิอากาศ โครงสร้างที่พร้อมต่อยอด และที่สำคัญคือศักยภาพของคนไทยนะครับ ซึ่ง 8 ด้านหลัก 8 ด้านสำคัญที่มุ่งเน้นนะครับ ก็คือ 1. การเป็นศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยว 2. การเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์และสุขภาพ 3. การเป็นศูนย์กลางอาหาร 4. การเป็นศูนย์กลางการบิน 5. การเป็นศูนย์กลางขนส่งของภูมิภาค 6. การเป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์แห่งอนาคต 7. การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัล และ 8 การเป็นศูนย์กลางทางการเงินนะครับ ซึ่งนายกย้ำวิสัยทัศน์สำคัญนี้จะต้องนำพาประเทศไทยโดยความร่วมมือของพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วนะครับ ช่วยสร้างงานเพิ่มเงินให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับ